สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวโซเชียล แห่ถามทริปญี่ปุ่นหนุ่มกะลา หลังมีข่าวโยงพาสาวไปเที่ยวซ้ำรอยภรรยา จากกรณีข่าวบันเทิงช่องแปด แฉประเด็นร้อนระอุระหว่างวงการ ถึงพฤติกรรมนักร้องเสียงหนุ่ม นักร้องซอฟต์ร็อก ภาพอบอุ่น รักลูกรักเมีย พาแฟนคลับเลื่อนระดับไปยังเมียน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่น ซ้ำรอยที่ภรรยาและครอบครัวไปเที่ยวมา แถมตอนคอนเสิร์ตใหญ่ก็พาเมียน้อยไปด้วย เมียหลวงรู้แฟนคลับส่วนใหญ่ก็รู้ แต่คนทั้งประเทศยังไม่รู้เป็นประเด็นที่สังคมยอมรับไม่ได้นั้น ปรากฏว่างานนี้โลกโซเชียลไปจับจ้องงานเข้าที่นักร้องดังอย่างหนุ่มกะลา ซึ่งได้โพสต์ภาพไปเที่ยวญี่ปุ่นพอดี และเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปพอดี โดยในโพสต์ของหนุ่มกะลา พร้อมแคปชั่นว่า พาแม่มาญี่ปุ่นครั้งแรก เที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตา สามพี่น้องในรอบกว่า ยี่สิบ กว่าปี แฮชแท็ก เดือนนี้ญี่ปุ่นรอบที่สอง ทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์แห่กันถามรัวๆ กลางโพสต์ เพราะไม่เชื่อประเด็นที่มีการโยง ขอให้คุณหนุ่มกะลาออกมาชี้แจงด้วย ไม่อยากผิดหวังในตัวไอดอลของพวกเขา ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ